การแข่งขัน Thaitae Super League Division หนึ่งบิ๊กแมตช์วันนี้ครับนัดแรกเลยนะฮะ เป็นในส่วนของทางด้าน Somsak ตลาดบางแคครับ มาในเสื้อสีส้มกางเกงเทาถุงเท้าส้มครับพบสุขสวัสดิ์ เอฟ ซี ครับในชุดสีชมพูนะครับ ทางด้าน Somsak ตลาดบางแคนะครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับแข่งไปหกนัดชนะสี่ แพ้ไปสองนัดครับสิบสองคะแนนนะครับพบกับทางด้านสุขสวัสดิ์ เอฟ ซี ครับแข่งไปเจ็ดนัด ชนะสี่แพ้สองนัดสิบสองคะแนนเท่ากันนะฮะแต่ลูกได้เสียสุขสวัสดิ์ดีกว่าแต่ลูกได้เสียนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องยิงกันเยอะๆนะครับแต่สุขสวัสดิ์ครับ แข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะโดยที่ทางด้าน Somsak ตลาดบางแคนั้นมีแมตช์ตกค้างในมือกับ ธีรชัยกิจอนันต์ติยอคิดครับหนึ่งนัดนะฮะ ก็ยังพอมีโอกาสอยู่นะฮะ การแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นนะครับเป็นทางด้านทีม Somsak ตลาดบางแคเป็นฝ่ายเก็บบอลเริ่มเล่นนะฮะ การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ในคู่ต่อไปครับบิ๊กแมตช์ต่อเนื่องฮะห้าดาวสองสนามเลยนะฮะ สนามที่หนึ่งนี่ ทางด้านธีรชัยกิจอนันต์ติยอคิดครับ ทำศึกหนักกับสิงห์ขาว ส่วนสนามที่สองครับ วาย บี เอส ซี เจอเทียนทะเลศึกแย่งชิงจ่าฝูงครับ ดิวิชั่นสาม อ่าเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นเป็นทางด้าน Somsak ครับเปิดฉากบุกก่อนเลยโดยเจ้าบิ๊ก โดยที่สุขสวัสดิ์ตอนนี้เล่นด้วยผู้เล่นแปดคนเท่านั้นครับนั่นหมายถึงว่าตอนนี้ต้องเน้นเกมรับไว้ก่อนรอเพื่อนมาเพิ่มเติมที่มีปัญหารถเสียที่ทางด่วนนะฮะ ตอนนี้ต้องอยู่ที่สมาธิด้วย บางคนเนี่ยบางทีมเนี่ยเพื่อนไม่มาไม่ครบเสียสมาธินะไปวอกแวกมัวแต่มองข้างสนามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เพื่อนจะมาแม่ไม่ดูรูปเกมโดนยิง โดนนำไว้นี่ เป็นเรื่องครับต้องมานั่งไล่ทวงคืนสุขสวัสดิ์ครับกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งเก็บชัยชนะสองนัดรวด หกคะแนนเต็มนี้ส่งตัวเองนั้นขึ้นมาอยู่ที่สามของตารางครับ ทางด้าน สุขสวัสดิ์นี่ต้องบอกเลยว่า ช่วงนี้ต้องบอกว่าทีมเริ่มจะ ผสมผสานกันกลมเกลียวมากขึ้นครับแต่เราจะมีปัญหามาพักหนึ่งกับท่านผู้จัดการทีมอย่างนี้เจ้าบาทำฟาวก่อนนะครับเป็นฟรีคิกครับ เรามาดูว่าเซนเตอร์ตัวแกร่งอย่างเจ้าออฟครับจะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยเพื่อนได้ในเลขหลังหรือเปล่านะฮะ วันนี้ผู้รักษาประตู Somsak ครับเป็นเจ้าเจมส์ครับ เซนเตอร์นั้นเป็นเจ้าอ้ำที่ทำผลงานได้ดีขึ้น แบ็คขวาเจ้าเบี้ยวนะครับแล้ว แบ็คซ้าย วันนี้ยังคงใช้เป็นเจ้าพัดครับแบ็คซ้ายจำเป็นที่ทำผลงานได้ดี กองกลางวันนี้นั้นเป็นในส่วนของธนาเจ้าโด่ง เจ้ามอนนาตั้มและเจ้าบิ๊กครับทำเกมมันสี่คนและหน้าเป้าเจ้ากิ๊ก แต่ทีมงานสุดยอด เอฟ ซี ยังคงฝากความหวังไว้กับทางด้านเจ้าบาสครับ กัปตันทีมมาดาวซันโวประจำทีมด้วยนะครับเอาละครับ มาที่เจ้าโด่งครับ มิดฟิลด์ จอมเทคนิคอีกหนึ่งตัวมาที่เบี้ยวถือมาที่โด่งครับ โด่งข้ามไปลูกนี้ที่พัดครับ อดีตกัปตันทีมกรุงธนบุรี เอฟซีแล้วยิงไกลเลยครับลูกนี้ก็ออกไปครับเก็บบอลที่หมายเลขสอง ขอบคุณครับ ลูกตั้งเตะมาจากประตูครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยครับนั่นตะวันสปอร์ตนะครับ รวมสนับสนุนชุดการแข่งขันนักกีฬา นะครับให้กับนักกีฬาทุกท่าน เรื่องที่ใส่อยู่เนี่ยฮะสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ ไลบรารีทาวน์ครับเมืองการค้าใหม่สไตล์ยุโรปประชาธิปเก้าสิบนะฮะ อ๋อต้องบอกว่า จะทำเป็นตลาดสไตล์ใหม่แล้วครับ เรสซีสำคัญครับสายหนึ่งนะฮะ เร็วๆนี้ครับเรสซีจัดคอนเสิร์ตพาราดอกครับติดตามกันได้ในแฟนเพจนะฮะ นักดื่มตาสิงครับ พี เค เอ พรกิจอนันต์ครับจำหน่ายตู้เชื่อม นะ ซันโวครับเครื่องดื่มซันโว บิ๊กแจ๊คครับจุฬาซอยสิบนะฮะ รวมถึงมี เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตครับและ แบมโป้ครับ จุฬาซอยสิบสองครับรักใครชอบใครก็ไปทำกับร้านนั้นแหละฮะ จ่ายไปทางขวาที่โด่ง ต่อจากเข้าใน จ่ายคืนมาที่ม่อน พัด ม่อน ม่อนแทงมาทางขวาที่เบี้ยว เบี้ยวปาดเข้ามาที่ม่อน ม่อนลองยิงเลยครับลูกนี้ประตูต้องแปะไว้ แล้วตามมาตะคุบครับแม่นะตั้มไม่ถึงอะ เก็บบอลไว้สวยครับได้ถูกสวัสดิ์แล้วเปิดขึ้นมาลูกนี้แม่มงเคลียร์ยังได้มงไปที่บาสแล้วเป็นสุขสวัสดิ์ลูกนี้ไหลออกมาทางซ้ายทันไหมไม่ทันครับโอ้โหเอาแล้วแปดคนเปิดฉากบุกครับ แปดคนเปิดฉากบุกครับไม่ให้มาง่ายๆแทงไปทางซ้ายบอลขึ้นที่เจ้าพัดครับ คืนกลับมาใหม่ที่ฮามอน มอนมาที่โด่ง โด่งแม่หนีตัวประกบสามตัวลูกนี้ฟาวครับแม่เจ้าบาสเขาจากข้างหลังดังเพี้ยเลยครับ
พอดีอะ กูแม่งใส่ไม่ได้อะไรอะ ไม่ใส่มาหลายปีแล้ว
เห็นว่านัดที่แล้วนี่โดนนำไปก่อน สองศูนย์ นะสุขสวัสดิ์แล้วกลับมาชนะ สามสอง ครับแม่ต้องบอกว่าเป็นอีกทีมที่ ไม่มียอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ มาดูลูกนี้สูตรยังไงฮะยืนกันเรียงหน้ากระดานเรียงแปด
จ๊อบ จ๊อบ
พัดยิงนี่ฮะสูตรนี้ครับยืนกันทำไมเป็นบอยแบนด์เลยนะครับไม่ได้มีประโยชน์เฮี้ยเลยเลยนะฮะ
มีแฟนวะ
จะรู้เหรอพี่
ฮะ
จะรู้หรือ
เอาใครอ่ะ
ไม่รู้ อ๋อมิสเตอร์บัส
นี่ไง โทรมีบุรี
มิสเตอร์บัส มิสเตอร์บัส
ได้ยินหรอกลำโพงเลย
มิสเตอร์บัสฮัลโหล
อ่าครับ
เจอหนักด้วย
เกมสวัสดีครับ
สวัสดีน้อง ทำไมเราไม่พาทีมชนะวะ
ฮะ
ทำไมเราไม่พาทีมชนะวะ
บอลเปลี่ยนทั้งเจ็ดคนพี่
ไม่หรอกพอครึ่งหลังแม่งรู้ไงแม่งจับบานเลย
แล้ว เราอะโอกาสก็เยอะพี่
ทำไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ขี้เหร่หรอก
เรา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 บางบางครั้งเราเราไปมูยิงไกลมากเกินไปเว้ยถ้าเราเราเราไปพักอะ
ค่อยๆเนี่ยค่อยๆอย่างเงี้ยไป
เราไปพักกระจายข้างหน้าพักอะแค่พวกนุ้ยที่โดดที่เราตีมือได้
อย่างที่พี่ดินพลิกพี่นุ้ยพลิกเงี้ย
เออแล้วครึ่งหลังอะบาร์กับบาร์กับไอ้ท็อปมันไปยืนทับกันเลยเว้ยเห็นนะ
ไม่พี่ แต่ว่า
บาร์วิ่งคู่กันเลย
แต่ผมแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าเกลียดนะเมื่อวานเราก็เล่นเราก็พับเขาแหละ
ทำได้ดี
ประกาศนะรถยนต์หมายเลขทะเบียนห้าสามเก้า
แล้วเขาเขาได้ง่ายด้วย
แต่บอลเนี่ยเรากองหลังเสียง่ายไป
สี่ครับเลื่อนหน่อยฮะ วีออสสีขาวห้าสามเก้าสี่ครับนะฮะ
ประมาทไปหน่อยนะ
เนี่ยมันมันมันถ้าถ้าสมมติเราไปแข่งจริงว่าเป็นอย่างนี้มันแย่นะพี่นะ
รู้ตัวรถใครรบกวนช่วยเลื่อนรถนิดหนึ่งนะฮะรถออกไม่ได้นะครับ วีออสสีขาวห้าสามเก้าสี่นะฮะ
ได้ยากเสียง่ายอ่ะ
บอลมันน่าเสียดายนะ
เปิดเข้ามาลูกนี้
กูอยากดูบุรีว่ะ ให้พี่ปานไปหมดแล้วด้วยเฮีย
น้องเป่าคู่ต่อไปไหมเนี่ย เป่าใช่ไหม
ขอน้ำสอง
หนามนี้
อ๋อ
อันนี้เหรอเอาใครจิว
อ่ะ
วิ่งไง
เอาไปสองร้อยอ่ะ
วิ่งให้สุด
ให้กูก็ได้กูลงไปเป่าเอง
<laughs> นี่
ขึ้นมาลูกนี้ไหลมาที่กิ๊ก
หน้าที่หลักพี่อันนี้ <laughs> เมื่อก่อนอันดับกรรมการมือต้นของ
เฮีย
Thaitae เราเดี๋ยวนี้เป็นมือหนึ่งแล้วนะ
นี่ไงโดนขึ้นมาแทนไง
เฮีย
นี่
เปิดคืนมาลูกนี้
นี่ขึ้นมาแทน
ไม่มี
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็น
บ้าเขาเดินเลื่อนขั้น
มาที่พัด
อาจจะเป็นมือสองมือสามกรรมการเนี่ย
พัดคืน
นี่ตอน
เดี๋ยวนี้เป็นมือหนึ่งตากล้อง
ไม่ใช่ตอน
เฮียไม่มีใครมาช่วยกูถ่ายเลย
เขาเขาเขาเดินเขาขึ้นเขาขึ้นเลื่อนขั้นแล้วพี่ลุงเลื่อนขั้นให้มาสูงกว่าเดิม
มาที่มอน
สูงกว่าเดิม
ปกติอยู่นี่นี่ขึ้นมาสูงกว่าเดิม
แต่ อ้วนกว่าเดิมเลยนะพี่ ไม่ได้วิ่งเลย
เงิน ขึ้นมาสูงเงินน้อยกว่าเดิมเลยสัตว์
ขึ้นสูงกว่าเดิม
มาที่มอนโอ้จ่ายพลาด บาสจะเปิดไม่ผ่านครับอ้ำดักอ้ำหนีมาอ้ำแม่โดนม่อนขโมยฟรีนะครับ อ้ำกำลังเล่นดีม่อนเตะออกให้ฮะเจ๋งเลยนะครับ ยังมีแปดตัวเท่านั้นครับสุขสวัสดิ์
อ๋อซื้อไว้แปดตัวเองเหรอ
เออ
อ้าวแล้วคนนี้ไม่ไม่ลงอ่ะ
ลงไม่ได้
เจ็บ
ใช่ มันเหมือนว่าชุดมันไม่ใช่มันลงหน้าเล็กหรอฮะ
ไม่รู้ว่าที่เข้ามาเติม ชื่ออะไรนะเบอร์สิบ
เบอร์สิบ
อันนี้เข้ามาเติมใช่ปะ
ไอ้บาสไอ้บาส
ฮะอะไรพี่เอาไง
เล่นดีนะ
อ่าไงคนละบาสไป
ครับผมชื่อบาสนะครับ
มาตั้งกันใหม่ครับ มาแล้วตั้งใจหนุนมาฮะม่อน แม่โหในจังหวะนี้โดนเจ้ากิจไปดุนครับ ฟรีคิกครับนั่นสุขสวัสดิ์ ยังมีแค่แปดคนเท่านั้นครับสุขสวัสดิ์ยังหกศูนย์อยู่ ลูกนี้เปิดบอมขึ้นมาทางนี้แล้วเบี้ยวมงสกัดออกข้างมาครับ ข้ามฟากไปทางขวาเรือบอลลงสวย นี่เจ้าบิ๊กเข้ามาพัวพันอยู่ คืนมาลูกนี้สุขสวัสดิ์แทง โอ้โหแล้วเกี่ยวเลยครับลูกนี้เจ้าเบี้ยวครับนี่ฮะ แม่แล้วกรรมการมาใบเหลืองเลยครับจังหวะนี้ไม่ทันนะแล้วไปฟาวครับ ขอบคุณครับแหมพงศิษฐ์ก็มา
ชอบเลยชอบไปอย่างเงี้ยนะ ในเกมชอบไปแบบเนี้ย
โอ้นี่เล่นไปเล่นมาเนี่ยเก้าคนของ
เฮ้ยมึงซื้ออะไรพ่อวะ
Somsak ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบสุขสวัสดิ์
เซอร์ไพรส์อะไรสิ้นเดือน
ที่มีแปดคนนะฮะ
ตู้ปลาพี่อันนั้นเป็นเป็นโปสเตอร์
ตู้ปลา
ไม่ได้เปรียบ
โปสเตอร์
ใช่
ตู้บาร์ทีวี
นะ
ตู้ปลาก็
เออพี่บอลที่แรกนึกว่าทีวีด้วย
ไม่ไม่ใช่ทีวี
ก็มันเป็นโปสเตอร์โปสเตอร์ซีเทสไง
อ๋ออ๋อ พี่ก็นึกว่าทีวี
ดูฟรีคิกจังหวะ
เขากัน
บอก
นี้โดยเจ้าบาสครับ
ไว้
เฮ้ยมึงซื้อมึงติดจานดาวเทียมให้พ่อเลยเหรอวะ
เออคิดว่า
เขาอยากได้กล่องอะสามพันห้า
แอล อี ดี เลยนะเว้ย
เอาดิ
ไม่น้องเขา เขาปิดกระดาษไว้กันไม่ให้กระจกเป็นรอยไงแต่ว่าเป็นตู้ปลา
อ๋อเหรอ แอล อีดีด้วยนะ
ตกลงมันอะไร
ตู้ปลา
กล่อง
ดักไว้
กล่องกล่องดูบอล
ใช่เหรอ
แย่มาสวยไม่ฟาวลูกนี้ไหม
ดูได้ทุกลีกเลย
ใช่เหรอ
ก้าวยิงประตูปัดออกหลังไปครับ
ดูได้ทุกลีกเลย
เป็นกล่องดูบอล
แล้วแล้วแม่งถ่ายสักไกลเลย
ไม่แต่ว่าพี่เกมอาจจะไทเตะไปให้ดู
อ๋อ แม่งกะจะถ่ายเข้าดูจะถ่ายสักไกลเลยเนี่ย
ดูได้ทุกอย่างอ่ะหนังเหนืองใหม่ๆแม่งมีมาหมดอ่ะ
แล้วแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วก็จะเป็นพรรคพวก
สามพันห้า
กล่องเท่าไหร่พี่แล้วเราต้อง
สามพันห้า
ใช่หรือเปล่า
เสียอะไรด้วย
สามร้อย
ของทางด้าน
แล้ว จี ที เอส มีด้วยเหรอ
เจ๊
มีหมดทูสปอร์ตฟ็อกสปอร์ตมีหมดมันมีเซิร์ฟเวอร์ทำเซิร์ฟเวอร์อยู่
ไปขโมยมาเหรอ
ทีมสุขสวัสดิ์ด้วย
จริงไหมเนี่ยพี่
ฮะ
ฮะ
จริงไหมเนี่ยสามพันห้าเหรอ
ทีมอะไรเทียนทะเล
เออ
นี่คุ้มกว่า ซี ที เอสอีกนะ
ยิงอ่ะติด
บิ๊กแบ็ค
ก็มีทุกอย่างอ่ะทูสปอร์ตมีหมดอ่ะ ดู
ดูแชมเปี้ยนลีกเอ้ยถึงนี้ดูได้หมดเลย
ดูบอลเยอรมันดูดูได้ทุกลีกอ่ะ
ไปเปลี่ยนบ้างดีกว่าบอกป้าดีกว่า
ตาอะไรตาอะไร
กล่องอะไร
กล่อง
กล่องอะไร
แต่ต้องมี Wi-Fi นะ
กล่องอะไร
Wi-Fi ที่บ้าน
อ๋อดึง Wi-Fi ด้วยเหรอ
ใช้ Wi-Fi ที่บ้านประมาณสามเมกเอง
จะไปต่อครับ
อย่างนี้เล่นเกมก็กระตุกตายเลยพี่
เฮ้ยไวไฟไม่มีมีไอ้ควายได้ไหม
ไม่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 ใช้ไม่ได้แค่สามเมกเอง ใช้หนึ่งแค่สามเมกเอง
ขึ้นมาทางซ้ายที่พัดครับ พัดปากเข้าในมาโด่งโด่งสกัดไว้ก่อน
เล่นเกมออนไลน์กระตุกนะพี่นะเวลา
ม่อนเก็บไว้ได้อย่างนี้ฟาวครับ
ไล่เราเราใช้สายแลนต่อดิมันกระตุก
เหมือนกันเลย
ใช้สายแลนจากจากเราเตอร์อะ
เออต่อเข้าซี
มาต่อ
พี ยู
ต่อต่อเข้าไว้นะไอ้ไอ้ไอ้กล่องกล่องอันนั้นนะ
เป็นฟรีคิกครับนั่นสุดตัว เอฟซี
จ๊อบไม่มาพรุ่งนี้วะ
อ๋อ
ไม่มาพรุ่งนี้อ่ะ
มันก็จะไม่ดึงเน็ตใช่ปะ
มันก็ไม่ดึงมากอะมันดีกว่า
ไม่ดึงไวไฟ ไม่ดึง
เออมันดีกว่าอะ
เปิดมาทางซ้ายปาดเอาบอลลงครับ จ่ายขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ไม่ได้โดนดักแต่เป็นลูกทุ่งและสุขสวัสดิ์ต่อโอ้โหนี่เป็นแปดคนที่บุกเยอะกว่านะ
เวลาดูบอลแล้วมันก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมอยู่แล้วนี่ใช่ปะล่ะแต่มันมีนงมีหนังอะไรมันมันอัพอัพโหลดให้
แล้ว
จะเล่นได้ไงบาส
ตลอดอะ
ผมไม่ค่อยได้ดู
ไม่เคยกลับบ้านนอนจะเล่นได้ไงอ่ะนอนบ้านอื่นอ่ะ
ยกมาลูกนี้แล้วต่อต่อโอ้โห
บ้านอ่ะ
ผมไม่ค่อยได้ดูบอลนั่นเหรอพี่
แต่มันโหนไปครับลูกนี้ครับ
ก็บ้าน
อยู่ข้าง
เออ
ตัวเองไม่
นอกอย่างเงี้
แชมเปี้ยนลีกไง
ได้นอนไปนอนบ้านคนอื่นอ่ะก็เปลืองไฟ
ยก็คือไม่ได้ดู
ก็มีไว้มันก็มีไว้มันก็ไม่นี่แบบนี้
บ้านคนอื่นดิ ครึ่งแรกแฟนครึ่งแรกครึ่งแรก
ครับ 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 บุหรี่ตัวดิ
โอ้โหตรงนี้อีกแล้ว
แต่ทางขวาที่เบี้ยว
เยอะอยากดูบุหรี่
ส่งเข้าในมาที่ม่อน เปิดมาโดง ไปต่อไปต่อ
ไปไหนไปไหน
มาจากข้างหลังครับฟรีคิกก็สุขสวัสดิ์ครับ
อย่างนี้คุ้มกว่า ซี ที เอส อีกนะพี่
เพื่อนก็ยังมาไม่ถึง
ก็ดูได้หมดอ่ะ
สอง
เยอะแยะ
แล้วที่พี่ไปซื้อที่ไหน
มันมีญาติพี่
ลูกนี้ยังไงครับ
มันมันใช้อยู่ไงมันก็เลยนำมา
ถ้าผมจะซื้อผมบอกพี่ได้ปะได้
ได้ก็เดี๋ยวให้เขาไปติดให้
เปิด
แล้วก็ยืมเงินพี่ก่อนนะ
ดักไว้
ได้ได้ได้ดอกเบี้ยสูงนะ
มาที่โดง
แล้วเดี๋ยวพี่ก็ออกค่าเลยให้ผมก่อนได้นะ
โดงแทงกิ๊ก
มาติดตั้งให้ด้วยนะ
กิ๊กโดนเฉาะนิดนึงยังเอาแล้วแม่เข้าจากข้างหลังฟาวครับเป็นฟรีคิก ทางด้านทีม Somsak ตลาดบางแค
สมมติที่บ้านไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่นะเราก็ดูผ่านมือถือก็ได้ใช้แอปมันดู
แต่ก็ใช้เน็ตมือถือเรา
ก็ใช้เน็ตก็ใช้เน็ตดูอะปกติ
เน็ตช้าก็กระตุก
อ่ารถที่ไหนมี ไวไฟ เวลาไปต่างต่างจังหวัดเงี้ย ไปนั่งดูผ่านไอพงไอแพดเงี้ย ใช่ไหม
วันนั้นผมดูแชมเปี้ยนลีกผ่านนี่เลย แท็บเล็ตกดเข้าเข้าหา Google
ทู ฟอร์ ยู ไม่มี
ผมผมมี ซี ที เอช ไง
แล้ว
ซี ที เอช
ทีเก็ต้องมี ทู ฟอร์ ยู เพราะมันอยู่ในรวมอยู่ในกล่องดิจิตอลอยู่แล้ว
ผมไม่รู้อ่ะวันนั้นอ่ะ
ช่องสามสิบสี่ไง
อ้าวเหรอ
ทู ฟอร์ ยู
อ๋อต่อจากเวิร์กพอยต์แล้วเวิร์กพอยต์มันสามสาม
ใช่ใช่ต่อทู
อ้าวเหรอ
ฟอร์ ใช่ ทู ฟอร์ ยู สามสี่
ผมไม่ค่อยเปิดดูไง
ส่วนใหญ่มันจะเปิด เปิดดูในหนังเอ็กซ์แผ่นดูหนังเอ็กซ์มาละ
ไม่ใช่ส่วนใหญ่ผมเปิดดูช่องผมจะดูช่องห้าหกแค่ห้าหกมันเป็นช่องบอลใช่ ช่องสามสามแล้วก็ช่องเจ็ดแปดหนังแค่นี้
ซื้อกล่องซีเอสมาเลยอ่ะ
เจ็ดแปดมันหนังเหรอวะ
ใช่
บาส
เออก็ตอน
เจ็ดแปดหนังเหรอ
เป็นหนังนี่ไงฟ็อกไง
มันใช้กล่อง ซี ที เอส ไงกล่อง ซี เอส แต่ของพี่อ่ะ
อ๋อฟ็อก
ของพี่ของพี่ใช้ใช้กล่องซันใช่ไหม
ไม่ใช่ฟ็อกไทยใช่ไหม
ไม่ใช่ฟ็อกฝรั่ง
ฟ็อกฟ็อกไทยมันเจ็ดสี่
ของผม
เป็นซีรีส์ฟ็อกไทยมัน
หาช่องไม่ค่อยเจอพี่ผมก็ขี้เกียจดูแล้ว ต้องมานั่งกดไอ้เขาไอ้ตรงกลางก็ไล่มา
แล้วพี่ใช้ใช้ใช้กล่องของซันไง
คิดดูเลยว่า ว่าบาส
มันก็ดูนี่ได้
ของพี่อะติดเหมือนกันแต่พี่จะดูเฉพาะไอ้ช่องที่ว่าพี่ดูประจำช่องอื่นพี่ไม่เคยเปิดดูเลยด้วย
ถ้าผมดูอยู่สามสี่ช่อง
เออเหมือนกันดูสามสี่ช่องอ่ะ
ช่องสามช่องเวิร์กพอยต์ช่องหนังช่องบอลแค่นั้น
อ่าก็เหมือนกันอ่ะ แล้วช่องพวกโมโนพวกหนังฝรั่งอะไรเงี้ยคือจะจำอยู่แค่เนี้ย
ไม่รู้มันจะดูอะไร แต่ถ้าติดทูอ่ะมันยังมีหนังให้ดูเยอะตั้งสามสี่ห้าช่องไง สารคดีก็มีอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีพรีเมียร์ลีกไง
นี่ของกูมีหมดเลย ทุกอย่าง
พรีเมียร์ลีกก็มี ทูมันหลากหลายกว่า
แหลบแหลบไม่ได้แหลบ
แล้วปากมืออะไรเป็นนิ้วเดียวเหรอ
ฮะอย่าให้บีมลงนะเดี๋ยวบีมไม่ได้เตี๋ยวอีก บอลระเบิดแม่งโคตรเสียดายเลยบีม
แพ้อะ
อุตส่าห์ชนะลูกเต๋าเข้าไปนะเว้ย แพ้บัดดี้แพ้ห้าศูนย์เลยแม่
แพ้ใคร ประตู
แม่เนี่ยฮะ
ตัวประตูไม่ดี
ดูไม่ดีหาอะไรเซฟไม่รู้จะเซฟไงแล้วเฮีย
ประตูก็ดีนะพี่ตะข่ายก็ขึงดี
อ่า เดี๋ยวเป่าไอ้บาสดีกว่าให้ไปได้บาส
เรือหลังข้าว
ไอ้ เกมไอ้นันนี่เล่นเทียนทะเลป่ะ
ตัวนี้คือนะ
ฮะ นึกว่าเล่น จะให้เหลืองแดงมาก
ไหลมาหนึ่งศูนย์นะ Somsak ขึ้นนำแล้วนะครับเดียวยิงลูกนี้ติดบล็อก ถือกลับมาลูกนี้ ยังมีแปดตัวเท่านั้นนะครับ
อันนี้ครึ่งแรกใช่ไหม
เออ เอาละคนที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ามาแล้วครับ
มารถตู้
คนที่เก้ามาถึงแล้วนะของสุขสวัสดิ์
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
พี่แล้วตอบใคร
ฮะ
ไม่รู้เขา
ไอ้นี่เห็นหน้าเลยกินเบียร์อย่างเดียวเลย เฮ้ยแต่แต่ที่นู่นดีด้วยไอ้ไอ้เกม จุดโทษเซฟได้สองลูกได้มาพันหนึ่งเลยนะเว้ย
ใช่อ่ะ
เขาอัดฉีดทั้งนอกสนาม
เปิดมาลูกนี้ลง
เซฟได้ลูกห้าร้อย
ไปถึงอ้ำเลยนะฮะ อ้ำปล่อยให้เจมส์เล่นนะนี่คงหนึ่งศูนย์นะตอนนี้ คนที่เก้าสิบก่อนมาแล้วอีกเจ็ดนาทีจะลงไป
ลูกแรก ลูกแรกที่เซฟได้ได้ห้าร้อยเพราะอะไรวะ
แก้เกมนะจ๊ะ
เพราะว่าทีมพี่ยิงไม่เข้าถ้าถ้าโดนยิงเข้าแพ้ ผมนอกเสียเงิน
ซ้ายพิพัฒน์ครับ
ครับ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด
ครับสวัสดี ครับสวัสดี
ฮะ ใครได้เรื่องอ๋อจะให้มีเรื่องใช่ไหม
ไอไม่เคยไอไอ ไอมีเบบี้อยู่กับโรเจอร์ไง ไม่ชัวร์แล้ว วันนี้ไอไปจ็อกกิ้งมาด้วยไอไปจ็อกกิ้งมาอยู่บอกให้ไอจ็อกกิ้งไอก็ไปจ็อกกิ้งมาแล้วเนี่ย ไอไอไปจ็อกกิ้งมา เบบี้เจนไปเตะฟุตบอลไปเรียนไปเรียน เบบี้เจน ที่มาเรีย เดี๋ยวเดี๋ยวไอมีเบบี้ไอไอให้โรเจอร์สอนเตะฟุตบอลเข้าใจไหม
ไทยคำอังกฤษคำ
ฮะ
พูดไทยคำอังกฤษคำหัวผมดัง
ไปบุรีรัมย์ยังไงอยู่อยู่สุขาวนี่แหละ ถ้าอยู่นะโรเจอร์ไม่กลัวอยู่สุขาวนี่แหละ นี่เต้นี่ โรเจอร์สุพรรณ
มาเลย
ต่อจากนี้ไหม
เบน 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 เบียร์ก่อนดีกว่า
แทงขึ้นมาแล้วฮะ ออกไปจังหวะนี้ไหม สองนาทีครับไม่คงหนึ่งศูนย์นะตอนนี้ ตอนนี้ครบเก้านะครับ มาพวกนี้เจ้ากิ๊กตอนนี้ก็คั่วดาวสโมอยู่นะบวกอีกหนึ่งลูกนะครับ นี่หมายเลขเก้าแทงแม่ไม่ผ่านเจ้าเบี้ยวเดี๋ยวทุ่มอยู่ครับในสองนาที
พี่เกมมีเคยแบบบอลทะลุมาปะ โดนกล้องบ้างปะ
ไม่ถึงไม่ถึง
มันต้องมีสักวันปะ
มันต้องมีสักวันนะให้มันโดนไปเลยพัง
พี่ดูไว้เปิดดูทำไมอ่ะ
ซื้อใหม่ ว่าแล้ว
<laughs>
พี่จะนั่งถ่ายวีดีโอจะหลับแล้วเนี่ย ไหนมาดู
มองไว้เก็บไว้ ออกทางขวาคืนยังไง แทงขึ้นมาไม่ผ่าน ทีมกันอยู่ แม่ฟาวครับตอนนี้ฟรีคิกนะถูกสวัสดิ์ครับเหลือหนึ่งนาทีครับ
ลิเวอร์พูล
ยังได้ลุ้นอยู่ฮะแม่เขาจะโดนนำสองเม็ดยังกลับมาได้นี่เม็ดเดียว
ดูแมนยูเขาเสริมเขาเสริมเดปาย
นี่หมายเลขแปดตอนนี้ขึ้นไปเล่น
ลิเวอร์พูลแข่งกันไม่ยอม
เล่นกองกลางนะครับตามตำแหน่งถนัดที่ขึ้นมาเร็วสวยโอ้โหเหมือนกันจับไม่อยู่
มันหมดสภาพแล้ววะ
เดี่ยวตาม
นักเตะมันไม่ค่อยมีใจวะ
ตามอยู่ครับคือมาบาส
ลิเวอร์พูล
บาสไหลทางขวา
แต่หลายแมตช์น่าจะทำได้ดีแม่งมันไม่มีใจอ่ะ
ไหลทางขวาอีกที
พี่ดูอย่าง
สุขสวัสดิ์
รอบรองกับวิลล่าเห็นปะ
หมอนมาแม่นี่หลอกยิงนะ
บอลตามเนาะ ไม่วิ่งไม่เดินไม่เลย
ไม่ได้ลุ้นครับ
มันบอลไม่มีใจแล้ว
คู่ต่อไปเตรียมพร้อมฮะ
คูติโญ่ไม่ไม่ไปแล้วคูติโญ่อยู่เนี่ย
คนพ่อคนแม่บิ๊กแมตช์ครับ
สเตอร์ลิงไปได้ไม่เป็นไร แล้วก็พวกมาโควิดที่ถ้าลงบ่อยๆน่าจะเก่ง
มันตำแหน่งมันไม่ใช่ไหมถ้าเขามาคุยไปเล่นแบ็คบ้าบอเปล่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ย
จะปีกก็ปีกไปเลย
เอ็มเลเอ็มเลชาตอนเห็นเลเวอร์มันก็ไม่ได้เล่นแบ็คนะ
เล่นกลาง
มันเล่นกลางนะ
เรื่องไปก็ให้เล่นเซนเตอร์
มันเหมือนเหมือนเหมือนปลาเกาไอ้เหี้ยใช้ใช้นักเตะไม่เป็นตัวดีมีตั้งเยอะแม่งใช้นักเตะควยไม่รู้
เยอรมันชนะไอวอรี่โคสต์สิบศูนย์ แล้วไทยแล้วไทยกี่ลูกวะเนี่ย
สิบ บอลยิงเหรอ
เออ
กลัวได้ตังค์ให้เลนไทย ถ้าเกิดจุดโทษเข้าอ่ะเออนะกลัวนอร์เวย์เนี่ยมา
ไทยลองอะได้ว่ะ ไทยต่อไม่ได้
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ออกข้างไว้ฮะ
กูปัดไม่ทันเหมือนกันนะ
มาพี่จะปัดปะ
ปัดไม่ทันกูจับกล้องอยู่อ่ะกูว่าปัดแม่งหล่นให้หมดเลยแบบทีเดียว
คิกคิกคิก น่นี่ทิ้งตัวง่ายเกินไปครับคิกหมายเลขแปดหลบระวังนิดนึงตัดขึ้นมามอนสวยลูกนี้ไหลทางซ้ายเติมมาแล้วบิ๊กยิงเรียบร้อยครับยิงลูกนี้ประตูปัดไม่ออกครับขึ้นนำสองศูนย์จากเจ้าบิ๊กครับ
ถ่ายไม่ทันเลย
ไม่ทันเหรอ
หมดแต่คุย
ชีวิตอดเห็นเลย ต้องดึงตามมาก่อนแล้วค่อยดู
กูลองดูที่บ้านอ่ะที่เปิดดูเนี่ยเปิด YouTube อ่ะที่ที่ที่กล้องมามาเล่น YouTube ไปได้ เอ๊ะดูเด็กดูคลิปไม่โคตรชัดเลย
อ่ะดูในทีวีเหรอ ชัด
ก็มาต่อกับทีวีไง
ชัดใช่ป่ะ มันใหญ่หรือเปล่าพี่
ใช่เพราะพอทีวีมันใหญ่ด้วย
แล้วความละเอียดหน้าจอด้วยเปล่าเกี่ยวป่ะ มันต้องดีกว่าคอมอยู่แล้วป่ะหน้าจอ
มัน ส่วนมากมันความละเอียดที่ไฟล์มากกว่าว่ะไม่เกี่ยวกับหน้าจอหรอก
และจบครึ่งแรกไปก่อนนะ Somsak ครับ